นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณ ปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม เมื่อวันอาทิตย์ ที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 ที่ผ่านมานะวันขึ้น 9 ค่ำ เดือน 3 ปีวอกนะ อาตมาภาพก็ได้ นำพา ญาติโยม ได้ร่วม ประกอบ บุญ นะประกอบบุญที่ใหญ่ ก็คือ เททองหล่อ พระบรมปฐมศาสดา ไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร เททองหล่อ หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็เททองหล่อพระบรมรูป ในหลวง รัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นการ ชำระหนี้พระพุทธเจ้า ชำระหนี้แผ่นดิน นะชำระหนี้พระพุทธศาสนา ชำระหนี้แผ่นดิน วันนี้ วันอังคารญาติโยม ถือว่า เป็นวัน นะ ชยมงคลก็ได้นะ วันพุธก็สิทธิมงคล วัน มาฆบูชาก็เป็นวันมหามงคล วันนี้ ก็ขอให้ ทุกคน ที่ได้ ไปร่วม บุญร่วมกุศลด้วยกันก็ดี หรือได้ร่วมบุญร่วมกุศล นะถึงแม้ไม่ได้ไป ร่วมหล่อกันก็ดี หรือ ทุกๆท่านนะที่ได้ยินได้ฟัง รายการธรรมะยาใจอยู่ ในขณะนี้ ก็ขอให้นึกถึง ใบหน้า ของ บิดา มารดา บิดามารดานะ ซึ่งท่านจะมี ชีวิตอยู่ หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ตาม ขอให้ระลึกถึง ใบหน้าของบิดา ใบหน้าของมารดา แล้วก็แผ่ มหากุศล มหาบุญ ที่ พวกเราได้กระทำสำเร็จแล้ว เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แผ่ บุญกุศลให้กับ บิดามารดา นะ ก็จะแผ่ พลัง แผ่ บุญกุศล เป็น นะแผ่ไปถึงบรรพบุรุษบรรพชน นะโดยเริ่มจาก บิดามารดา ของเรา แผ่ไป เทวดา ที่อยู่นะ ประจำธาตุทั้งสี่นะก็คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วาโยธาตุ แผ่ไป ถึง พรหม ทุกๆชั้นฟ้า เทวดา ทุกๆชั้นฟ้า สรรพสัตว์ทั้งหลาย จนถึงภพบาดาล บรรพบุรุษบรรพชนที่เกี่ยวข้องกับพวกเรา ถอยหลังไป ตั้งแต่พระพุทธเจ้า พระพุทธโคดม พระพุทธกัสสปะ พระพุทธโกนาคมนะ พระพุทธกกุสันทะไป จนถึง พระพุทธเจ้า พระบรมศาสดา ไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร ซึ่งเป็น พระพุทธ สมเด็จ องค์ประถม ขอให้ ทุกๆ จิตวิญญาณ ที่รอรับ บุญกุศล ในการชำระหนี้ พระพุทธเจ้า ชำระหนี้ พระพุทธศาสนา ชำระหนี้แผ่นดิน ที่สำเร็จแล้วนี้ ขอให้ร่วม อนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้วขอให้ร่วม เสวย ผลบุญ ที่ได้ กระทำแล้วนี้ ทุกๆท่าน ที่กำลังประสบความทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์นั้นไป แล้วก็ไปสู่ภพภูมิ ที่สูงขึ้นสูงขึ้น ท่านที่ ประสบ โรคภัยไข้เจ็บ ก็ให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ท่านที่ หวาดหวั่นหวาดกลัว ประสบเพศภัยต่างๆอยู่ก็ขอให้พ้นจากเพศภัยต่างๆ โดยประการทั้งปวง ขอให้ ทุกๆท่าน ที่ เป็นเวร ต่อกันและกัน ผูก พยาบาท อาฆาตกันก็ขอให้ จิตใจอ่อนโยนต่อกันและกัน ให้อภัย ต่อกันและกัน ละเวรต่อกันและกัน มีความยินดี ในความสามัคคี ปรองดองรักใคร่กัน ขอให้ ได้เสวย ผล ของบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้ว ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกข์ ทั้งสิ้น นะทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้น จงพินาศ มาลายหายไป เพราะอานุภาพของพระพุทธเจ้า ภัยอันตรายความหวาดหวั่นความหวาดกลัวต่างๆ จงพินาศหมดสิ้นไป เพราะ อานุภาพ ของพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า โรคภัยไข้เจ็บ ทุกๆประการ จงหายไปจงพินาศไป ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ด้วยเดชแห่งพระอริยสงฆ์ อุปสรรคภัยอันตรายต่างๆ จงพินาศหมดสิ้นไป ขอให้สิริมงคล ขอให้ บารมี สิ่งที่ดีงาม ชยมงคลสิทธิมงคลมหามงคล จงเกิดขึ้น แก่ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณ ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระมหา ปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระมหาบริสุทธิคุณของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอให้ ความสำเร็จทุกๆประการ ทั้งทางกาย ทางวาจา ทางใจ อันสำเร็จประโยชน์ สุข จงมีแก่ท่านทั้งหลาย ขอให้พระพุทธศาสนาประเทศชาติบ้านเมือง จงพ้นภัย ก็โมทนากันทุกๆคนนะญาติโยมแผ่บุญแผ่กุศลไปนะ จิต ที่ปรารถนา ความเจริญก็ย่อม ได้พบความเจริญ จิตดีคิดดี พบแต่สุขสงบสว่าง ขอให้ คิดดี พูดดีทำดี ขอให้ทุกคน รักใคร่กลมเกลียวกัน ยินดีในความสามัคคีปรองดองกัน ความสามัคคี นำความสุข มาให้ทุกหมู่คณะ ตั้งแต่ อยู่ใน ครอบครัว อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตำบล อยู่ในอำเภอ อยู่ในจังหวัด อยู่ในภาค อยู่ในประเทศชาติ อยู่ในทวีปอยู่ในโลก ความสามัคคีปรองดองรักใคร่กัน การให้อภัยกัน นั่นแหละ เป็นความสุข สุขาสังคสสามัคคี ความปรองดอง แห่งหมู่คณะ นำความสุขมาให้ นะตามที่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงตรัส สอนอยู่ นะบอกให้ประชา ราษฎรของพระองค์ ขอให้รู้รักสามัคคี ขอให้ สามัคคีปรองดองกัน ย้ำ มีความเห็น ต่างกันได้ แต่อย่าให้ร้ายกัน เพราะการให้ร้ายกันนั้นคือการ ทำลาย ความสุข ทำลายความสามัคคี ของหมู่คณะนั่นเอง ญาติโยมวันนี้ก็เป็นวัน ชัยมงคล นะมงคลที่ ได้มีชัยชนะ เกิดขึ้นนะ จากการที่พวกเรา ได้ร่วมบำเพ็ญ มหาบุญมหากุศล นะคือการ เททองหล่อ พระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร เททองหล่อหลวงปู่เทพลูกอุดร แล้วก็เททองหล่อ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ส่วนเมื่อวานนี้ก็ได้กล่าวถึง การร่วมบุญนะ อัญเชิญพระศิวลีกับนะพระศิวลีเถระกับพระ กัจจายนะเถระ นะที่อยู่ในพิธีนะมา อยู่ณพุทธเจ้า28พระองค์นี้ด้วยนะ ซึ่ง สอบถามช่างแล้วนะญาติโยมสามารถที่จะเป็นเจ้าภาพได้นะองค์นะพระศิวลีกับ พระมหากัจจายนะนะองค์ก็ 30,000 นะ 30,000 บวกนะก็คือ 35,000 นะประมาณนี้แหละต่อแต่ละองค์ฉะนั้นญาติโยมก็ร่วมทำบุญได้เหมือนกันนะ หรือจะเป็นเจ้าภาพเลยนะก็ ไม่ขัดข้องนะญาติโยมนะพระศิวลีเลิศด้วยลาภ พระ สังกัจจายนะนะก็เลิศด้วยความสำเร็จนะอ้าวญาติโยมวันนี้เท่านี้ก่อน ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะ ที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์ญาติโยมอยู่ด้านหน้านะท่านท้าววิรัมพนาศูนย์หรือพระพิทักษ์ธรรมนะอันใหม่ และร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทอง ซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสงค์นิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมนะ ไปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตร นะแล้วที่สำคัญที่สุดเรือสุพรรณหงส์นี้แหละญาติโยมจะเป็นที่ประทับ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แล้วก็เป็นราชพาหนะของพระองค์ นะไปไหว้พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตร ร่วมทำบุญกันได้ญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 6374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 6374 ทุกๆวันพุธญาติโยมเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มันวัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสานาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธ วันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณ3ป้ายรถเมล์ อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังสุอิอิโสตังพุทธปิติอิขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอให้เป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าอย่างประบาทอิติปิโสภควาพรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุข มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร